สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องเรากิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ ตอนนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเรากิ๊กผ่านทางช่อง YouTube กับเสาร์วันพุธเนาะค่ะ เรากิ๊กกับเสาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้ง หก เซียนเนาะ จะมีของเซียนชนะ ปูศูนย์เจ็ดหนูดาดาพารวยบ่อพาโชค แม่มารวยแล้วก็ลุงทรงเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ห้ามพลาดกันเนาะติดตามตัวเลขแนวทางกับหกเซียน ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ยังให้ตัวเลขแนวทางวางทางช่องเหมือนเดิมสำหรับหกเซียนเนาะกราบขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเพราะว่าจะเป็นคนใหม่แล้วก็ เอฟ ซี คนเก่าเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของ ทั้งหกเซียนกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนชนะเนาะกับคืนวัน อ่าวันจันทร์ที่ผ่านมา แนวทางของเพิ่นเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดตัวเด่นเด่นมาสองเนาะค่ะเด่นมาสองแต่ว่าจับคู่ จับคู่ตัวเน้นตัวเจาะเลขเบิ้ลเลขสามตัวบ่เข้าเนาะ ไม่ผ่านแต่ว่า สายวิ่งรูดถือว่า เพิ่นยังเดินสะดวก เด่นมาอยู่นะคะ ให้มาสี่งวดเข้าทุกงวดค่ะสำหรับสายวิ่งรูดสองตัวอาจจะ สองตัวอาจจะยังมาบ่ถึงเนาะ มีแต่ใกล้มาก อย่างงวดแรกเนาะงวดแรกให้มาเข้ามา สายวิ่งรูดทั้งสองตัว สามตัวก็เกือบแตกหลุดไปแต้มเดียว ของเซียนชนะสำหรับสี่งวดที่เพิ่นให้มา ต่อ กับแนวทางวัน นี้ วันนี้สองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกันนะคะ กับแนวทางของเซียนชนะนะคะลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้ให้เพิ่นให้มาเด่นที่แปดเจ็ดแล้วก็หก วิ่งรูดเด่นที่แปดเจ็ดแล้วก็หกสองตัวให้มาสองหางมีแปดเจ็ดกับเจ็ดหก เบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดแล้วก็หกหกค่ะเลขสามตัวมีแปดเจ็ดหกอ่า หน่อยๆห้าง ไม่เยอะ มา มาแบบเน้นๆหน่อยๆกับเซียนชนะอ่าผู้ใดเป็นตัว อ่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่นติดตามอยู่ตอนนี้ก็แคปหน้าจอค่ะ เด่นที่แปดเจ็ดหกนะคะสองตัวเน้นที่แปดเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็สามตัวเน้นที่แปดเจ็ดหกเนาะมีหางเดียวเน้นๆหน่อยๆแข็งๆไปต่อบรอสะ มาต่อของปูศูนย์เจ็ดค่ะ ปูศูนย์เจ็ดเข้าไปที่สายวิ่งรูดเนาะเด่นที่สามเข้าไปที่สามแต่ว่าตัวเน้นตัวเจาะ ไม่ผ่านนะคะเน้นเจาะบ่ผ่านกับปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดนี้เลขเด่นก็ก็ถือว่าเดินดีของเพิ่น เน้นเจาะของเพิ่น เสียงก็อาจจะเป็นฟ้าวๆนะเด้อค่ะ เสียงบ่ห่าว ตื่นไหม <laughs> อ่ะปูศูนย์เจ็ดนะคะปูศูนย์เจ็ดกับลาวพัฒนาต่องวดของมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ มื้อนี้สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะกับลาวพัฒนาของปูศูนย์เจ็ดวิ่งรูดเด่นที่สามเหมือนเดิมค่ะงวดนี้ เด่นที่สามรองที่หก สองตัวเก้าหางมีสามหก สามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดเน้นที่สามหกสามเจ็ดสามแปดนะคะตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหาง เด่นที่สามค่ะ ปูศูนย์เจ็ดงวดนี้มา มาบอนะคะติดตาม สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามเพิ่นอยู่ มาต่อของบอพาโชคค่ะบอพาโชคเข้าไปที่สายวิ่งรูดเนาะเด่นที่ห้ากับมาที่ห้าแต่ว่าจับคู่ไปบ่ถึงบ่ ไปบ่ฮอดเนาะกับแนวทางที่ให้มาถือว่าปังอยู่นะคะ เอาตัวเลขเด่นพร้อมเลขเด่นเน้นเน้น แต่ว่าจับคู่ยังไม่ผ่านเนาะ มาต่องวดนี้ เน้นหน่อยๆหางเหมือนกันค่ะบ่หลายหาง ของบ่อพาโชคนะคะวิ่งรูดเด่นที่แปดกับเก้า อ่าเด่นที่แปดรองที่เก้าเนาะเด่นที่แปดรองที่เก้าสะสองตัวสี่หางมีแปดเก้าแปดศูนย์ เก้าสามเก้าสี่เน้นที่แปดเก้าแปดศูนย์ค่ะตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสองหาง อ่ามีเลขกันพร้อมนะวันนี้กันแปดสี่ สามตัว งวดนี้เลขสามตัวบอมานะคะบอมีนะคะ เพิ่นให้ตัวกันมาแทนสำหรับงวดนี้แปดสี่ กันไว้แปดสี่ เน้นที่ แปดเก้ากับแปดศูนย์ค่ะ สำหรับเลขสองตัวของ บอพาโชคเนาะ บอพาโชค ต่อของหนูดาดาค่ะ ก็ของหนูดาดาของหนูดาดาอ่ารุดไปเนาะ ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดจับตามองจ้องเพิ่นอ่าถ้าเล่นเลขสี่ สี่หางของเพิ่นเนาะค่ะสี่ตัว เลขสี่ตัวเพิ่นก็สิมีหมดเลย ถ้าตัดเล่นเนาะ มีสามสองสองเก้าอ่าสามสอง เก้าศูนย์เนาะสามสองเก้าศูนย์ถ้าตัดไปสามสองเล่นสองสามสามสองก็ อาจจะผ่านเนาะสำหรับคนที่ อ่า เน้นตัวเลขแนวทางของเจดาอ่าหนูดาดา เพราะว่าเพิ่นจะเน้นให้ตัดมาให้น้อยหางก็คือมีเก้ากับศูนย์ นะ อันผู้ใดเบิ่งจนฮอดเลขสี่ตัวนี้แล้วเอามาตัดเล่นนี่ ว่า มีโชคมีชัยกับเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นเน้นเพิ่นเจาะให้บ่ถูกเนาะ เน้นเจาะไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ถึงไปไม่ได้ แต่ว่า ท่านท่านเล่นตัดเอาอาจจะผ่านเนาะงวดนี้เพิ่นเลยตัดให้นี่เบิ่งทรง ของหนูดาดา ของหนูดาดาต่องวดเนาะคะกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่หกกับเก้าเด่นที่หกกับเก้า สองตัวสามหางมีหกเก้า แล้วก็เก้าหกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะงวดนี้ตัดให้พร้อม ตัดให้พร้อมมาเลยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเนาะ สามตัวมีเจ็ดหกเก้าสี่ตัวมีศูนย์เจ็ดหกเก้าอ่าแคปเอาบัดทีนี้ งวดนี้ เด่นที่หกกับเก้าสองตัวเน้นที่หกเก้าเก้าหกแล้วก็ศูนย์เจ็ด สามตัวเจ็ดหกเก้าสี่ตัวศูนย์เจ็ดหกเก้าอ่าแคปหน้าจอไปจะ ทางของหนูดาดา ของแม่มารวยเนาะของแม่มารวยอ่างวดที่แล้วบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ ขอมาดาม ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆรอคอยของเพิ่นแล้วก็ของลุงส่งพร้อมเนาะแต่ว่าลุได้ยินว่าลุงส่งหั้นบ่ได้ให้มาเนาะ แต่ว่าของแม่มารวยนี่ลืมค่ะรอกิ๊กลืม ขออภัย เอฟ ซี หลายๆแล้วก็ แม่มารวยพร้อมเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณเนาะค่ะที่งวดนี้ ได้มาอ่ะของแม่มารวยเนาะค่ะวิ่งรูดเด่นที่หกกับเจ็ด สองตัวสิบหางมีหกแปดหกเก้าหกสี่หกห้าหกสอง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด สี่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสองค่ะอ่างวดนี้เน้นเน้นหมดเลยค่ะเนาะเพราะว่าเด่นทั้งหมด เด่นทั้งหกแล้วก็เจ็ด แคปหน้าจอกับแม่มารวยกับตัวเลขแนวทางต่องวดของวันนี้สองทุ่มครึ่ง มาต่อของลุงส่งค่ะ ลุงส่ง ลุงส่ง งวดนี้ของ สิบสี่พฤษภาเนาะเพิ่นให้มาวิ่งรูดเด่นที่ห้ากับหนึ่งค่ะ เด่นที่ห้ากับหนึ่ง สองตัวหกหางมีห้าสี่ห้าเก้า หนึ่ง สองตัวสี่หางเนาะมีห้าสี่ห้าเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้า เน้นทั้งหมดเนาะแล้วก็สามตัวมีสองหางมีสี่ห้าเก้าสี่หนึ่งเก้าเอาแคปหน้าจอ ไปต่อกับลุงส่ง กับแนวทางดีๆที่เพิ่นให้มากับขอบพระคุณหลายๆกับ ทุกๆเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องของเรากิ๊กเนาะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังรอคอยแล้วก็ติดตามตัวเลขแนวทางไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่เปิดใจรับชมรับฟังทางช่องเรากิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ